สสอังคณายื่นร้องหนังสือผบ.ตร.นะคะขอให้คุ้มครองสิทธิมนุษยชนค่ะและหาหลักฐานหลังจากถูกข่มขู่คุกคามถึงชีวิตหลังจากแสดงความเห็นปมที่มีการเปิดคลิปเสียงผีไปยังฝั่งกัมพูชา นางอังคณา นีละไพจิตรสมาชิกวุฒิสภาและอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและนายสุณัย ผาสุขนักวิชาการอาวุโสจากองค์การ Human Rights Watch เข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ดำเนินการคุ้มครองนักปกป้องสิทธิ์และขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังจากถูกข่มขู่ว่าจะใช้ความรุนแรงถึงชีวิตทั้งที่การแสดงความคิดเห็นของตนเป็นเพียงการตั้งคำถามต่อรัฐบาลเกี่ยวกับเหตุผลที่อนุญาตให้เอกชนเข้าไปดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ซึ่งประกาศกฎอัยการศึกแต่กลับถูกกล่าวหาว่าไม่รักชาติเป็นคนไทยใจเขมรถูกโจมตีด้วยถ้อยคำหยาบคายบางคนถึงขั้นขู่ฆ่าและก้าวล่วงไปถึงสมาชิกในครอบครัวยืนยันว่าตนเองไม่ได้โจมตีใครไม่ได้มีเจตนาร้ายและรักประเทศไทยไม่น้อยกว่าใครนอกจากนี้ยังเรียกร้องให้ตำรวจไซเบอร์คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและกสทช.ออกมาแสดงบทบาทในการปกป้องผู้ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนและยุติการคุกคามบนโลกออนไลน์ซึ่งขณะนี้ยังไม่เห็นความชัดเจนในการดำเนินการ